ข้างทางเฮียน เมื่อเกือบยี่สิบปีก่อน บอยที่เป็นคนจังหวัดขอนแก่น ต้องเดินทางไปหาเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่จังหวัดหนองบัวลำพู ด้วยความที่ตอนนั้นเพื่อนได้โทรมาชวนให้ไปงานขึ้นบ้านใหม่ เขาก็เลยคิดว่าถ้าจะไม่ไปก็กลัวว่าเพื่อนจะโกรธ เพราะตอนที่ตัวเองแต่งงานนั้นเพื่อนก็ยังมาร่วมงานด้วย มาผูกข้อไม้ข้อมือให้เงินใส่ซองตั้งหลายบาท เรียกได้ว่าไม่น้อยหน้าใครเลยแน่นอน แม้มันจะไม่ใช่เส้นทางที่คุ้นเคย แต่เขาก็ศึกษาเส้นทางมาอย่างดีแล้วไม่หลงทางแน่ เพื่อนบอกว่าถ้ากลัวหลงตรงไหนค่อยโทรมาถามแล้วกันจะได้บอกเส้นทางถูก เช้ามืดของวันนั้น บอยก็เลยขับรถออกจากบ้านคนเดียว ส่วนภรรยาของเขานั้นต้องไปทำงานลาไม่ได้ มันก็เลยทำให้บอยต้องฉายเดี่ยว แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดครับ เพราะว่าเขาได้ขับรถคนเดียวแบบนี้อยู่บ่อยๆ เดินทางแต่เช้ามืดเป็นประจำ บอยขับรถเปิดเพลงเป็นเพื่อนไปตลอดทางจะได้ไม่ง่วง ซึ่งมันก็ได้ผลดีมากครับ แม้จะตื่นมาตั้งแต่เช้ามืด แต่ก็ไม่มีความง่วงนอนแต่อย่างใด ประมาณตีห้าท้องฟ้าใกล้จะสว่างเต็มที บอยได้ขับรถอยู่บนถนนเส้นหนึ่ง ที่ข้างล่างจะมีต้นไม้ขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะ เขากลับได้เห็นอะไรบางอย่างอยู่ข้างทาง มันเป็นสีเทาๆขาวๆยังกับกลุ่มควัน รถวิ่งเข้าไปใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น จนบอยได้เห็นว่าไอ้ขาวๆเทาๆนั่นมันเป็นคนคนหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะยาวคล้ายกับผู้หญิงยืนอยู่ แต่เขาก็ไม่ได้ฟันธงอะไรเพราะยังไม่ได้เห็นใบหน้า แม้จะไม่รู้ว่าคนคนนี้มายืนอยู่ข้างทางเพื่ออะไร บอยก็คิดเอาไว้ว่าอาจจะเป็นชาวบ้านที่ออกไปจับจ่ายซื้อของที่ตลาดตอนเช้าหรือเปล่า รถของเขาอาจจะน้ำมันหมดเลยมายืนอยู่แบบนี้ก็ได้คงไม่มีอะไรหรอก บอยไม่ได้อะไรมากมายครับขับรถไปจนกระทั่งถึงบ้านเพื่อน ซึ่งต้องโทรถามกันอยู่บ่อยมากๆกว่าจะไปถึงบ้านเพื่อนก็ทุลักทุเลเต็มทน เขาไปร่วมงานขึ้นบ้านใหม่อย่างสนุกสนาน ยินดีกับเพื่อนด้วยที่ได้บ้านหลังใหญ่โต บอยยังไม่มีโอกาสที่จะได้ขึ้นบ้านใหม่เหมือนกับเพื่อน แต่ก็คิดไว้ว่าสักวันหนึ่ง จะมีโอกาสสร้างบ้านใหม่กับคนอื่นเขา ถึงจะไม่ได้ใหญ่อย่างกับพระราชวัง แต่ก็คงจะภาคภูมิใจไม่ใช่น้อยถ้าได้สร้างจริงๆช่วงกลางวันก็กินดื่มกันไปอย่างเต็มที่ บอยดื่มมากไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาต้องขับรถกลับบ้านอีก จนประมาณหกโมงเย็น เขาก็ล่ำลาเพื่อนขับรถกลับบ้านของตัวเอง เพื่อนก็แซวว่าขับรถดูทางดีๆล่ะ เดี๋ยวลงขึ้นมาไม่มีใครให้ถามทางแล้วนะเว้ยนอกจากผีข้างถนนก็เท่านั้น บอยได้แต่หัวเราะชอบใจ เขาขับรถออกมาจากบ้านเพื่อนแบบไม่ได้คิดอะไร ตอนนั้นความมืดเข้ามาแทนที่แสงสว่างจากดวงอาทิตย์แล้วนะครับ สองข้างทางมืดสนิท ไฟข้างทางก็มีบ้างในบางช่วง บอยเปิดเพลงเป็นเพื่อนในการเดินทางเหมือนเดิม แฟนสาวที่อยู่บ้านก็โทรมาตามเป็นระยะระยะ เพราะเป็นห่วงสามีอย่างบอย กลัวว่าจะดื่มเหล้าจนเมาแล้วขับรถไม่ได้ กลัวว่าจะเกิดอันตรายกับเพื่อนร่วมทางคนอื่นๆขึ้นมามันจะซวยเอา บอยก็ขับรถไปเรื่อย จนกระทั่งได้มาถึงจุดที่เคยได้เห็นคนผมยาวๆยืนอยู่ข้างถนนที่มันมีต้นไม้เยอะๆนั่นแล้วครับ แม้ว่าตอนนี้มันจะเกือบสองทุ่มเข้าไปแล้ว แต่เขากลับได้เห็นคนผมยาวๆใส่ชุดเดิมยืนอยู่ที่เดิม จากที่เมื่อเช้าไม่ได้คิดอะไรมากมาย พอตอนเย็นได้มาเจอแบบนี้ มันก็ทำเอาบอยรู้สึกว่า มันไม่น่าจะปกติแล้วแบบนี้ คนอะไรจะมายืนอยู่จุดเดิมท่าเดิมทั้งวัน แล้วจังหวะที่รถของเขาจะวิ่งผ่านคนคนนั้นไป บอยก็อดที่จะหันไปมองด้วยความสงสัยไม่ได้ อยากจะรู้ว่าหน้าตาของเขามันเป็นยังไง พอจังหวะที่รถของเขาวิ่งไปขนานกับคนคนนั้น คราวนี้คนคนนั้นกลับเงยหน้าขึ้นมามองตามรถของเขาด้วยเหมือนกัน มันก็เลยทำให้บอยได้เห็นใบหน้าอย่างชัดเจน มันเป็นใบหน้าที่น่ากลัวมากๆเลยแล้วครับ แก้มตอบๆหน้าขาวๆยังกับไม่มีเลือดไม่มีเนื้อ ดวงตาของเขาลึกโบเข้าไปข้างใน ราวกับว่าไม่ใช่คนแน่ บอยคิดว่าคงจะเป็นอดีตมนุษย์ที่ได้มาเสียชีวิตอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ เขาถึงได้มายืนอยู่แบบนี้ทั้งวันทั้งคืน แม้ว่ามันจะเป็นแค่เสี้ยววินาที ที่บอยได้มองเห็นใบหน้าของเขา แต่เขาก็งงเหมือนกันครับว่า ทำไมตัวเองถึงได้เห็นรายละเอียดใบหน้าของคนคนนั้นได้ชัดเจนยิ่งนัก แต่ก็ยังไม่ฟันธงหรอกครับว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย พอรถได้วิ่งผ่านคนคนนั้นไปแล้ว บอยก็รีบหันไปมองที่กระจกมองข้าง แต่ก็ไม่เห็นอะไรอยู่ดีเพราะว่ามันมืดนั่นเองไฟข้างทางไม่มีสักดวง หลังจากที่ผ่านจุดนั้นมาได้ไม่นาน จู่ๆบอยกลับได้กลิ่นเหม็นๆขึ้นมา จะว่าตัวเองตดมันก็ไม่น่าจะเหม็นได้ขนาดนี้ ถ้าเกิดว่ากลิ่นตดเหม็นขนาดนี้ ท้องคงจะเน่ามาไม่ต่ำกว่า สามสี่ วันแน่ มันก็เลยทำให้บอยต้องรีบเปิดกระจกลงเพื่อระบายอากาศ แต่พอได้เปิดกระจกลงเท่านั้นแล้วครับ ความเย็นจากข้างนอกมันก็พากันเข้ามาในรถ จนทำให้ภายในรถของเขานั้นรู้สึกหนาวขึ้นมาอย่างทันทีทันด่วน มันก็ยิ่งทำให้บอยขนลุกซู่ชูชันขึ้นไปใหญ่ จนกระทั่งจู่ๆมันได้มีไฟหน้ารถคันหนึ่งส่องมาจากด้านหลัง บอยก็เลยได้หันหน้าไปมองที่กระจกมองหลัง แต่มันก็ทำเอาเขาแทบช็อกเลยล่ะครับ เพราะว่าคนที่ได้เห็นยืนอยู่ข้างทาง ตอนนี้เขามานั่งอยู่ท้ายกระบะรถของเขา สักยยิ้มให้อย่างน่ากลัว ดวงตาลึกโบเข้าไปข้างใน เห็นแบบนั้นบอยก็ไม่สนใจอะไรมันแล้วล่ะครับ แม้ว่าจะกลัวมากว่าตัวเองนั้นกำลังโดนผีหลอกอยู่ รีบเหยียบคันเร่งมุ่งตรงกลับบ้านอย่างไม่คิดชีวิต ไม่สนใจที่จะหันไปมองข้างหลังอีกเลย เขาไม่รู้หรอกว่าคนคนนั้นหายไปตอนไหน พอไปถึงบ้านได้ เขาก็ได้เปิดประตูรถวิ่งเข้าบ้านไป ห่างตาก็เหลือบไปมองที่ท้ายกระบะตัวเอง แต่มันก็ไม่น่ามีคนคนนั้นนั่งอยู่แล้วล่ะครับ พอไปถึงบ้านได้ บอยก็รีบเล่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอให้กับเมียสาวฟัง แต่เมียสาวของเขาก็บอกว่า พี่เมาตาลายจนเกิดภาพหลอนนะสิ คิดไปเองเห็นไปเอง ผีมันมีจริงซะที่ไหนกันล่ะ ถ้าไม่สบายใจพรุ่งนี้เช้าก็ไปทำบุญให้เขาแล้วกัน ค่ำคืนนั้นบอยก็รีบไปอาบน้ำแล้วก็เข้านอนกับเมีย แต่นอนไปได้ไม่นาน เมียสาวที่นอนอยู่ข้างๆกลับมาสะกิดเขาให้ตื่นขึ้นมา เมียสาวบอกว่า มีใครก็ไม่รู้มานั่งอยู่ท้ายกระบะรถของเรา ฉันก็เลยได้ลุกขึ้นออกไปส่องดูเพราะว่าหมามันเห่า กลัวว่าจะเป็นขโมยขโจรมาขโมยรถหรือเปล่า แต่พอได้ไปยืนส่องดูที่หน้าต่าง กลับเห็นเป็นคนผมยาวๆมานั่งอยู่ท้ายกระบะ หันหน้าจ้องมองมาทางเธอที่ได้ยืนส่องดูที่หน้าต่าง ใบหน้าของคนคนนั้นมันน่ากลัวมากๆเป็นใบหน้าขาวๆดวงตาลึกโบเข้าไปข้างใน มันก็เลยทำให้คิดว่า คงจะเป็นผีที่บอยได้เจอนั่นเอง ก็เลยได้รีบวิ่งมาขึ้นเตียง พอเช้าตื่นขึ้นมา บอยกับเมียสาวก็เลยได้พากันไปหาซื้อสังฆทาน เพื่อที่จะไปทำบุญที่วัด อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผีตนนั้น ที่เขาได้ตามบอยมา ซึ่งบอยเองนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันหรอกครับว่า วิญญาณที่ได้ตามเขามานั้น เขาเป็นใครมาจากไหน แล้วก็ตามเขามาด้วยเหตุใด ซึ่งมันก็ไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้ ถ้าจะไปหาหมอดู หมอดูก็คงจะบอกว่าเป็นผี ที่เห็นว่าเขาเป็นคนใจบุญก็เลยได้ตามมาขอส่วนบุญนั่นเอง และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด ศาลเก่า ข้างทาง
เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นมาเมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้วครับ ตอนนั้นผมเรียนอยู่ปีสามของมหาลัยแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน วันนั้นเป็นวันเกิดของเพื่อนคนหนึ่ง ก็เลยชวนกันไปกินบุฟเฟ่หมูกระทะที่ร้าน ราคาหัวละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท จ่ายใครจ่ายมัน เพราะเพื่อนเจ้าของวันเกิดมันไม่มีเงินพอจะเลี้ยงเพื่อน พวกผมก็ไม่ได้ว่าอะไรบอกกันเองก็ได้วะ แค่หาเหตุผลไปกินว่าเป็นวันเกิดของเพื่อนก็เท่านั้น หลังจากที่อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อย ก็ออกมารอเพื่อนอยู่หน้าหอพัก พวกผมไปกันแปดคน มอเตอร์ไซค์สี่คันซ้อนสองกันไป ผมขี่ไปกับแฟนครับ เพราะช่วงนั้นกำลังมีความรักครั้งแรก ก็พากันขี่ไปคุยเล่นกันไปตลอดทาง เฮฮาสนุกสนานตามประสาเพื่อนฝูง จะมีบางช่วงของถนนที่ไม่มีบ้านเรือนผู้คน ขี่มาสักพัก ก็พากันไปเจอศาลเก่าๆที่ถูกคนนำมาทิ้งเอาไว้ข้างถนนยาวไปเป็นร้อยสองร้อยเมตร ซึ่งปกติแล้วพวกผม จะไม่ค่อยได้มาเส้นนี้กันเท่าไหร่นักเพราะมันเปี่ยวนั่นเอง แต่ว่าวันนั้นไม่รู้ว่านึกยังไง ถึงได้พากันอยากมาถนนเส้นนี้ได้ ไอ้เพื่อนคันอื่นๆ พอเห็นศาลพวกมันก็พากันบีบแตรรถเพื่ออะไรก็ไม่รู้ แต่ผมเป็นคนที่รักสนุก อะไรก็ตามกูเล่นไว้ก่อน ก็เลยบีบแตรเล่นเป็นจังหวะดนตรีไปเฉยเลย จนคุณแฟนที่นั่งซ้อนท้ายมาด้วยถึงกับต้องตีหลังของผมให้หยุดเล่น ใครเขาให้เล่นกันแบบนั้นล่ะ เขาแค่บีบแตรขอทางก็เท่านั้น ก็ผมไม่รู้นี่ครับทำยังไงได้เล่นไปแล้ว ไม่นาน พวกผมก็พากันไปถึงร้านบุฟเฟ่ที่ว่า เพื่อนๆแต่ละคนนี่ ยังกับพวกปอบที่หิวโซไม่ได้กินเลือดกินเนื้อมานานอดอยากปากแห้งกันซะเหลือเกิน เรียกได้ว่าร้านแทบเจ๊ง ถ้าพวกผมได้ไปกินที่ร้านแห่งนั้น ลูกค้าคนอื่นๆเห็นพวกผมกินคงอยากจะพูดว่า พวกเองไปตายอดตายอยากมาจากไหนกันขนาดนี้ นึกว่าผีเจอเข้าสาก พวกผมใช้เวลากินกันประมาณสองชั่วโมง แต่แค่นี้เจ้าของร้านก็มองหน้าแล้วล่ะครับ คงอยากจะบอกว่าเหลือกำไรไว้ให้กูบ้างเถอะไหว้ละ จากนั้นก็พากันพูดคุยหาเล่นกัน เพราะตอนกิน พวกผมมีคติว่าจะไม่คุยกัน ขอตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียวเดี๋ยวลมจะเข้าท้องกินได้น้อยอิ่มเร็วเสียดายตังค์ยังหาเงินเองไม่ได้นั่นเอง พวกผมออกมาจากร้านประมาณสี่ทุ่ม กะว่าจะชวนกันไปต่อที่เซเว่นสักหน่อย หาซื้ออะไรกลับไปกินด้วย ขากลับก็พากันกลับทางเดิม รถคันของผมนั้นขี่อยู่ท้ายเพื่อนเลย ซึ่งตอนนี้แทบจะไม่มีรถคันอื่นวิ่งสวนมาเลยสักคัน ถนนก็มืดมาก ไฟข้างทางก็ไม่มีสักดวง ก็ขี่กันไปคุยกันไปตลอด จนกระทั่งไปถึงช่วงที่มีศาลเต็มสองข้างทาง เพื่อนๆก็พากันบีบแตรรถกัน แต่ผมคิดว่ามันอะไรสาระเกินไปทำไปเพื่ออะไรกัน ถ้าจะบอกว่าบีบแตรขอทางแล้วขอทางจากใคร ถนนก็เป็นถนนหลวงสร้างขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน แล้วใคร มันจะมาถืออภิสิทธิ์เป็นเจ้าของได้ยังไง ผมก็เลยไม่สนใจเหมือนพวกขวางโลก เพื่อนๆก็หันมาบอกอะไรกันสักอย่าง คุณแฟนก็ถาม ทำไมไม่บีบแตรล่ะเธอ ผมก็ไม่ได้ตอบอะไรขี่ไปเฉยๆแต่แล้วทันใดนั้นเอง มอเตอร์ไซค์ของผมมันเกิดทรยศขึ้นมาเครื่องดับไปซะเฉยๆอย่างนั้น ผมก็ได้แต่แปลกใจ เฮ้ยรถเป็นอะไรวะ แล้วคุณแฟนของผมนี่เธอยิ่งกอดผมแน่นกว่าเดิมอีก รถผมมาจอดอยู่หน้าศาลช่วงกลางๆ สตาร์ทจนขาสตาร์ทแทบจะหักก็ไม่ยอมติด น้ำมันก็เต็มถังเพิ่งจะเติมมาก่อนไปกินหมูกระทะ แฟนผมเธอไม่พูดอะไรเอาแต่กอดผมเอาไว้แน่น จะลงจากมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้ ได้แต่ถามคุณแฟนออกไป เธอเป็นอะไรลงจากรถก่อนได้ไหมรถมันสตาร์ทไม่ติดนะ คุณแฟนเธอก็ได้แต่บอกไม่เอากลัวไม่กล้าลงไม่ลงหรอก เธอพูดกับผมแค่นี้แล้วก็หลับตาปีกอดผมอย่างเดียว เพื่อนๆไม่เห็นผมขี่ตามมาก็พากันขี่ย้อนศรกลับขึ้นมาหา เห็นแค่แสงไฟหน้ารถห่างออกไปร้อยสองร้อยเมตร ในระหว่างที่เพื่อนๆกำลังขี่ย้อนศรกลับมา จู่ๆมันก็มีเสียงหมาเห่าหอนขึ้นมาซะอย่างนั้น บอกตามตรงว่าผมเป็นคนไม่กลัวผี แต่พอทุกอย่างรอบตัวมันมืดแบบนี้ แถมบรรยากาศยามค่ำคืนที่วังเวงน่ากลัวแบบนี้อีก อีกอย่างแฟนผมเธอก็มีอาการแปลกไปใครจะไม่กลัวไม่หลอน แถมขนตามแขนตามขา มันยังพากันลุกขึ้นมาเองซะอย่างนั้น คืนนั้นเป็นคืนเดือนหงาย จึงพอทำให้มองเห็นอะไรได้บ้าง แม้จะไม่มีไฟหน้ารถก็ตาม และแล้วสายตาของผมนั้น ก็หันไปมองเห็นอะไรบางอย่าง กำลังเคลื่อนไหวออกมาจากข้างทาง ที่มีแต่พวกศาลเก่าๆที่คนเอามาทิ้งมากมาย และเป็นจังหวะเดียวกันกับที่แสงไฟจากหน้ารถของเพื่อนส่องมาให้เห็นพอดีพอดี ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า มันทำให้ผมแทบจะเป็นลมเสียให้ได้ เมื่อผมเห็นมีกลุ่มคนเดินออกมาจากข้างทาง เนื้อตัวของพวกเขามีแต่เลือด แถมแต่ละคนนั้นเสื้อผ้าก็เก่าขาดวิ่น บางตนก็ไม่มีหัว บางตนก็ไม่มีแขน บางตนก็ไม่มีขา ดูยังไง พวกเขาก็ไม่น่าจะใช่คนอย่างแน่นอน ถ้าไม่หลอกตัวเองไม่ให้กลัว เห็นแบบนั้นใครมันจะอยู่อีกแล้วครับ ผมรีบใช้เท้ายันรถออกจากบริเวณนั้นทันที คุณแฟนก็ยังกอดเอวผมแน่นอย่างเดียวไม่สนอะไรทั้งนั้น จนเพื่อนมาขี่มาถึงก็รีบถามว่ารถเป็นอะไร ผมก็บอกพวกมันว่าขี่มาอยู่ดีๆรถก็ดับ สตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติด และในระหว่างที่ดูรถกันอยู่นั้น เพื่อนคนหนึ่งมันก็พูดขึ้นมา เฮ้ยพวกเรารีบออกจากจุดนี้กันเถอะวะ เร็วๆใช้เท้ายันรถไปก่อนก็ได้อย่าอยู่นานเลยเชื่อกู เพื่อนๆทุกคนก็พากันเห็นด้วย พวกผมรีบพากันออกมาจากจุดนั้นให้เร็วที่สุด โดยที่ให้เพื่อนอีกคันใช้เท้ายันมอเตอร์ไซค์ของผมไป จนพากันไปถึงร้านค้าแถวๆชุมชนที่มีแสงไฟสว่างไสวไม่น่ากลัว ผมก็เลยถามคุณแฟนทันที เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ทำไมถึงเอาแต่กอดแบบนี้ ทั้งๆที่ตัวของผมเองก็ยังปากสั่นเหมือนกัน เพราะเราเจอมาสักขนาดนั้น ตอนนี้บรรยากาศมันเริ่มจะผ่อนคลายไม่น่ากลัวแล้ว แฟนผมเธอก็ยอมที่จะเปิดปากพูดออกมาเธอเล่าว่า ตอนที่ขี่รถผ่านหน้าศาล เธอเห็นผู้หญิงผู้ชายยืนอยู่หน้าศาลข้างถนนเต็มไปหมด และแต่ละคนนี่ก็มีแต่เลือด ใบหน้านี่ดูไม่ได้เลย เละๆช้ำเลือดช้ำหนองก้มหน้าก้มตาแต่เอียงใบหน้าเหมือนจะมองมาทางเรา แล้วตอนที่รถดับนะ พวกเขายิ่งจ้องมองมา พวกเขายิ่งจ้องมองมาเลย ดวงตาแต่ละตนนี่น่ากลัวมากๆยังกับจะกินเลือดกินเนื้อกัน เธอเห็นอยู่ตลอดเลย ขนาดขี่รถออกมาตั้งไกล ก็ยังเห็นพวกเขาเหล่านั้นมายืนอยู่ข้างทางให้เห็นเป็นระยะระยะ จนมาถึงตรงที่มีแสงไฟนี่แหละ ส่วนเพื่อนคนที่มันบอกให้รีบออกจากบริเวณนั้นมันก็บอกว่า ข้าก็เห็นเหมือนกัน เห็นเป็นกลุ่มคนยืนอยู่หันหน้ามองมาหาพวกเรา แล้วแต่ละคนนี่ก็แทบจะดูกันไม่ได้เลย โอ้ยน่ากลัวจริงๆและผมก็เล่าสิ่งที่ได้เห็นให้กับทุกคนได้ฟังกัน สุดท้าย พวกผมก็เลยพากันกลับไปที่บ้านของเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่ม โดยที่ไม่ได้กลับไปที่หอพัก เพราะแต่ละคนนั้นก็มีอาการกลัวขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก พอไปถึงบ้านเพื่อน ก็เล่าเรื่องราวที่ได้เจอให้กับแม่เพื่อนฟัง แม่เพื่อนก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก เขาคงแค่มาขอส่วนบุญนั่นแหละ นอนกันที่นี่แหละพรุ่งนี้เช้าก็ไปทำบุญด้วยกัน พวกผมก็ทำตามที่แม่เพื่อนได้บอก พอเช้าตื่นขึ้นมา ก็พากันไปซื้อสังฆทาน เพื่อไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้พวกเขาเหล่านั้นที่ได้เจอเมื่อคืนนั่นเอง และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด